มาทุกคน วันนี้วิถีคนอำนาจก็จะพาทุกคนมาชำสะระแหน่จากตลาดนัดกันทุกคน วัสดุของเราก็จะมีถ้วยปลูก ฟองน้ำ กรรไกร แล้วก็น้ำเปล่า วัสดุอุปกรณ์ของเราครบ เราก็จะมาเริ่มตัดยอดสะระแหน่กันเลยทุกคน ส่วนปลายยอดที่เราจะตัดนั้น เราจะต้องนับจากปลายสุดลงมาประมาณ ห้าถึงหก คู่ทุกคน แล้วเราก็ตัด สามคู่บนเราก็เอาไว้ สามคู่ล่างเราก็ตัดใบทิ้งนะคะ เลือกกิ่งสะระแหน่กันเลยทุกคน เราก็เลือกกิ่งที่มันอวบแล้วก็ใหญ่ สีของกิ่งจะต้องเป็นสีม่วงกลางๆ แล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปทุกคน แล้วก็ไม่ขาวจนเกินไป นั่นคือกิ่งที่สมบูรณ์ เวลาชำออกมารากก็จะเดินดี และใบของเขาก็จะใหญ่ด้วย หลังจากที่เราตัดยอดและเลือกกิ่งที่สมบูรณ์แล้ว เราก็จะนำกิ่งของเราไปเสียบในฟองน้ำ ฟองน้ำของเราจะต้องจุ่มน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะทุกคน และเราก็เสียบยอดสะระแหน่ลงไปในฟองน้ำ แล้วก็ใส่ในถ้วยปลูก หย่อนในกล่องโฟมที่มีน้ำเปล่าก่อนทุกคน เมื่อครบเจ็ดวันแล้วรากงอกเราค่อยเติมปุ๋ย เอ บี ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ที่อายุหนึ่งเดือนแล้วทุกคน ก็จะได้ใบออกมาที่ใหญ่ แล้วก็กิ่งที่ใหญ่ด้วยทุกคน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ